จากอันนี้นะคะเดี๋ยวเราทำแผนกันยังไงได้บ้าง เราไปดูกันค่ะ สิบห้า วันวันเดินทางนะคะ อยากมาสองท่านก็ไม่อยากจะไปที่เดิมนะคะ เส้นเดิมก็คือเป็นพวกเส้นของ Lake โทยะแล้วก็ฝั่งด้านล่างโปโลนะคะ เราก็จะไปโซนขึ้นทางฝั่งขวาของ Hokkaido หน่อยที่ไม่เปลี่ยนโรงแรมบ่อยนะคะ แต่ก็ยังได้เที่ยวเราก็จะแนะนำเส้นทางแบบนี้ค่ะ เราเริ่มต้นจากสนามบินนะคะชิโตเซะแล้วก็โจทย์คือขอพักในเมืองก่อนสักสามคืน ก็จะนอนที่ซัปโปโรเราสามารถเที่ยวในย่านซัปโปโรนะคะ หรือใกล้ไปกลับก็สามารถเที่ยวที่ย่าน Hill of Buddha นะคะ หรือจะเป็นออตาลุก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราเตรียมที่จะไปอุทยานแห่งชาติอากันโกะนะคะ วันแรกเราไปเนี่ยเราสามารถเที่ยวโอบิฮิโร่ก่อนได้ แล้วก็ไปค้างที่ Lake อากันนะคะ วันที่สองเราเที่ยวบริเวณ Lake อากันโกะนะคะ ให้เต็มที่เลย พอวันถัดไปเรายังสามารถอยู่ที่นี่ได้ต่อนะคะ ไปที่ทะเลสาบมาชูนะคะ ตรงนั้นก็สามารถมีที่เที่ยวได้นะคะ ไปกลับได้จาก Lake อากันเหมือนกัน วันถัดไปเนี่ยเราสามารถที่จะเที่ยวตั้งแต่ Lake อากันนะคะ ไปจนถึงชิเรโตโกะได้เลย ในอีกวันหนึ่งเรายังค้างที่เดิมค่ะ วันนั้นเราสามารถที่จะเดิน trekking นะคะ เดินเล่นแล้วก็เที่ยวที่ชิเรโตโกะได้นะคะ แบบทั้งวัน จนเช้าวันถัดไปนะคะ เพื่อพักผ่อนเนี่ยเราก็ไปค้างที่โซนเคียวออนเซ็นนะคะ ก่อนที่ทำไมถึงเลือกเส้นนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือกเส้นนี้เราไปเส้นริมทะเลก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยแนะนำว่าโอเคให้มา drop ตรงกลางก่อนที่โซนเคียวออนเซ็นนะคะสักสองคืน เที่ยวตรงโซนเคียวนะตรงไดเซสึซังนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเที่ยวแบบสบายๆมี ropeway นะคะ แล้วก็มีออนเซ็นให้แช่ได้นะคะ ก่อนที่จะเตรียมพร้อมวันถัดไปที่จะต้องเดินทางไกลก็คือไปวากาไนนะคะ ที่แบบสูงสุดของอีกฝั่งหนึ่งของทาง Hokkaido ค่ะ แล้วก็เมืองระหว่างทางก็ค่อยๆแวะไปเรื่อยๆนะคะอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าอยากจะพักตรงโซนไหนก็สามารถที่จะบอกทีมขับได้ค่ะ หลังจากที่เราไปวากาไนแล้วนะคะ เรากลับมาเนี่ยถ้าเราไปเส้นเลียบทะเลเนี่ยอาจจะไม่มีอะไร มีแค่วิวทะเล เพราะฉะนั้นปุ้ยแนะนำว่าให้กลับมาแล้วก็มาเที่ยวที่อาซาฮิกาวะก่อนนะคะ แล้วก็ไปนอนค้างที่ฟูราโนะก็อาจจะเที่ยวซ้ำตรงบิเอะฟูราโนะแล้วก็นอนฟูราโนะสักสองคืน ก่อนที่วันถัดไปเราจะเที่ยวฟูราโนะโทมามุนะคะ สิ้นสุดที่ชิโตเซะแล้วก็ค้างที่พอทอมชิโตเซะค่ะ วันถัดไปก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดจ้างทีมงานนะคะ สามารถที่จะเดินจากโรงแรมพอทอมนะคะ แล้วก็เช็คอินที่ฝั่งผู้โดยสารขาออกได้เลยนะคะ เพียงเดินเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราออกแบบแล้วนะคะ รถพร้อมคนขับนะคะ สื่อสารไทยสื่อสารญี่ปุ่นได้นะคะ สามารถที่จะดูแลทุกๆท่านได้นะคะ แบบที่สะดวกตามใจนะคะ ยืดหยุ่นตามหน้างาน งบประมาณตรงส่วนนี้อยู่ที่ สิบห้า วันนะคะ แต่ใช้รถจริงนะคะ สิบสี่ วันนะคะ อยู่ที่ สามแสนนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีโจทย์แบบไหนนะคะ มีผู้สูงวัยไหม ครั้งนี้อยากท่องเที่ยวแบบไม่ซ้ำเดิมนะคะ หรือไม่ซ้ำใคร หรือไม่ซ้ำกับทัวร์ สามารถให้ทีมงานนะคะ แนะนำออกแบบเส้นทางแบบนี้ แล้วก็เวลาที่บริการรถพร้อมคนขับแล้วนะคะ เราก็จะทำแผนแบบละเอียดมากกว่านี้ให้อีกนะคะ นี้เป็นเพียงแค่การเสนอราคาเราสามารถที่จะใส่เป็นเมืองแบบนี้ได้ค่ะ หลังจากที่ยืนยันรถพร้อมคนขับแล้ว ทีมงานจะแนะนำโรงแรมในแต่ละจุดแต่ละเมือง สามารถที่จะเลือกแล้วก็จองเองได้ค่ะ แต่หากจองเองไม่ได้ก็สามารถที่จะเพิ่มบริการทีมงานได้เช่นกันค่ะ ติดต่อได้ที่ช่องทาง แอท เค เค ทัวร์ japan นะคะ